วัดโพทอง พระประหลัดณัชพัฒน์
ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะทุกคนนะครับ
อานัท อานันโทนะครับเลขานุการเจ้าคณะตำบลแพรกศรีราชาเขตสองวัดหัวตะพาน พระสมุเจนรงค์จารุธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะตำบลคลองคอนเขตหนึ่งวัดป่าลาน ท่านพระครูพิหารสุวรรณกิจเจ้าวาดวัดวิหารทอง ท่านพระครูพิชัยกิจจาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดทับยาน ท่านพระมหาจุติพงศ์กิติปัญโยเจ้าอาวาสวัดหอระฆัง ท่านพระครูประหลัดสิทธิโชคกิติคุโนรองเจ้าอาวาสวัดสามแดง ท่านพระสราวุธ อัครธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมเหยง พระบุญชูปคุโน วัดมเหยง พระจรธรพระจรธรอัครธรรมโม วัดหนองบัว พระพุทธิตธรรมโม ที่พักสงฆ์ของขี้เหล็กนะครับพระไกรสอนโกสโรที่พักสงฆ์ของขี้เหล็ก พระสุทธิสุทธิยโน วัดวิหารทอง พระบุญทิน วัดวิหารทอง พระบุญชอบจารุวรรณโน วัดหนองบัว พระไพรัตน์ อภิวโร วัดหนองบัว พระไกรสอนธานุต